เจนนี่ รัชนกตอบชัดยังรับงานคู่ลิลลี่อีกไหม หลังประกาศแยกวง แฟนเพลงถึงกับตกใจไม่น้อย เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกต ได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศแยกวงกับน้องสาวลิลลี่นารีนาถเชื้อแหลมเป็นที่เรียบร้อย โดยให้เหตุผลว่าน้องได้ลองฝึกมาสักพักแล้วสำหรับเจนนี่ถือว่าเก่งมากๆ ฝากทุกคน support น้องด้วยนะคะ ปีนี้น้องอายุ ยี่สิบ ปีแล้ว ถึงเวลาที่น้องต้องเรียนรู้ และโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว โดยทางด้านเจนนี่ได้โพสต์ข้อความว่าหลังจากนี้น้องลิลลี่แยกวงรับงานเดี่ยว น้องลิลลี่เต็มวง แบบเต็มตัวแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้น้องได้ลองฝึกมาสักพักแล้วสำหรับเจนนี่ถือว่าเก่งมากๆ ฝากทุกคน support น้องด้วยนะคะ ปีนี้น้องอายุ ยี่สิบ ปีแล้ว ถึงเวลาที่น้องต้องเรียนรู้และโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว เจนนี่เชื่อในความสามารถและศักยภาพของน้องว่าน้องทำได้แน่นอน ส่วนใครอยากเจอเจนนี่ก็ยังสามารถติดต่อเจนนี่เต็มวง ได้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนงานที่รับไว้ยังไปเหมือนเดิมจ้า แล้วเจอกันนะคะ ซึ่งในเวลาต่อมาก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยว่า แล้วถ้าอยากจ้างทั้งคู่สามารถจ้างได้เหมือนเดิมไหมคะ เจนนี่ลิลลี่เต็มวง และทางด้านเจนนี่ก็ได้ตอบชัดๆเลยว่า จ้างได้ค่ะ แต่อาจจะต้องติดต่อแยกกันค่ะ เพราะต่อไปเจนนี่จะไม่ได้เป็นคนรับงานให้น้องแล้วค่ะ